รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
อ่ะวันนี้กลับมาไลฟ์สดกันนะคะ วันอังคารนะคะ
ค่ะ
มาช้าไปนิดนึงเพราะว่าอืมคุณดูเสียงดิฉันสิ อยู่ๆจะเข้ารายการก็เสียงแหบซะอย่างนั้นนะคะ
นึกว่าไปเที่ยวมาแล้วแบบว่าไม่ได้พักผ่อน
ไม่ได้ไปเลยคุณ อยู่บ้านเลย วันหยุดยาวสามวันเนี้ย แต่ว่าวันนี้กลับมาพร้อมกับข่าวดีที่
ค่ะ
เราบอกไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เล่นเกม แต่ว่าเราเล่นเกมใน Facebook Fanpage ที่แจกบัตรเงินสดอ่าโลตัสนะคะสามร้อยกับ
อือฮึ ค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อย ก็ส่งไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็กลับมาเล่นเกมใน
สำหรับไลฟ์สดของเรา
รายการเหมือนเดิม
อ่า ค่ะ
แต่วันนี้แอบยากนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ยากเท่าไหร่
อืม
ถ้าดูไลฟ์สดของเราทุกครั้ง
ติดตามของเราเออใช่
นะคะ
ค่ะ
วันนี้กลับมาแจกเหมือนเดิมแน่กล่องข้าวนะคะ กล่องข้าวแน่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีหนึ่งเซตหนึ่งเซตจะมีทั้งหมดสามกล่อง
อืม
และที่สำคัญคือแจกตะเกียบมาด้วยนะคะอ่าเสียงแก๊ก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 นี่คือตะเกียบอยู่ในนี้
ค่ะ
อย่างเงี้ยมาในอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะในแพ็กเกจนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าอะไร เก็บความร้อนเก็บความเย็นได้ดี
อือฮึ
หนึ่งเซตสามกล่องนะคะ ครบเลยหิ้วไปไหนก็ได้ เก็บความร้อนก็ได้ ความเย็นก็ได้อ่า
ค่ะ
ตัวกระเป๋าอะก็ใช้ได้นะแต่ถ้าไม่ใส่ของข้าวไปใส่อย่างอื่นยังได้เลยใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
วันนี้เราแจกสองเซตนะสองเซตสองเซต
อืม
สำหรับ
กติกาสัปดาห์นี้อืม
สำหรับคนที่ติดตามรายการเรามาตลอดน่าจะตอบได้นะเพราะว่าของเราเนี่ยใครตอบถูกก่อน
ค่ะ อืม
ได้รับรางวัลก่อนนะคะ แต่ว่าเราสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลไปแล้วนะคะสี่ท่าน รับรางวัลไปแล้วอ่า
อืม
เราก็ขอสงวนสิทธิ์ให้ท่านอื่นบ้างนะคะอ่าจะได้ได้กันหลายๆท่าน
ค่ะ
มาถึงคำถามวันนี้
ถามว่า
อ่าต้องบอกว่าอันเนี้ยได้กล่องข้าวเนี้ยแหมเกือบลืมบอก ได้รับการสนับสนุนนะจากบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า เอโก กรุ๊ป นะคะอ่าเขาให้มาอ่าหลายกล่องทีเดียว
ค่ะ อือฮึค่ะ
เราก็ทยอยแจกครั้งละสองกล่องสองเซตสองเซตไม่ใช่สองกล่องเพราะว่าเซตหนึ่งมีสามกล่องนะคะ
อือฮึค่ะ
สองเซตสองเซต อ่าติดตามกันให้ดีนะก็เราถามว่าอ่ะบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า
อืม
เอโก กรุ๊ป เนี่ย ซึ่งเขาได้เข้าไปร่วมทุน
อืม
ในโครงการท่อขนส่งน้ำมันภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อือฮึค่ะ
เราถามว่าท่อเนี้ยอ่าท่อเนี้ย อ่า เปิดจะเปิดบริการนะภายในเดือนนี้นะ
ค่ะ
เป็นการ อ่าวางท่อเชื่อมจากคลังน้ำมันจังหวัดใด ไปคลังน้ำมันจังหวัดใดอ่า
อืมค่ะ
ย้ำนะอันเนี้ยไปหาคำตอบได้นะคะใน ไลฟ์สดอ่ะเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบสิงหาคม
อือฮึ
เราอ่านข่าวนี้ในรายการไปแล้วนะคะเนี่ยอยู่ช่วงกลางๆนะอยู่ช่วงกลางๆอันนี้หินนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
ถามซ้ำนะท่อ โครงการท่อขนส่งน้ำมันภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ย ที่ทาง เอโก กรุ๊ป เขาเข้าไปลงทุนอ่า
อือฮึค่ะ
คำถามเราถามว่า สร้างท่อจากคลังน้ำมันจังหวัดใด ไปคลังน้ำมันจังหวัดใดอ่าตอบมาเลยว่าจังหวัดนี้ถึงจังหวัดนี้จบเลย
อืม
สองท่านแรกนะสองท่านแรกที่ตอบถูกนะ
ค่ะ ที่ตอบถูกนะ แล้วยังไม่เคยได้ด้วย
และยังไม่เคยได้รางวัลเซตกล่องข้าวนะคะเซตกล่องข้าวนะไม่เกี่ยวกับบัตรไอ้นี่นะไม่เกี่ยวกับบัตรเงินสดนะ
ค่ะ
ที่ไม่เคยได้อ่ะสองท่านแรกนะเราก็ให้ไปเลยนะคะตอบมาได้เรื่อยๆนะคะตอนนี้โอ้ก็มีนี่มีคนเข้ามาแล้วนี่คุณวิทยาใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะ ไหน อ่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าคุณวิทยาอย่าลืมไปดูนะสคริปต์วันที่สิบนะที่ออกอากาศไปแล้วอ่าคุณอะไรเนี่ย พจน์ พชระเหรอคะ อ่า อ่า
ใช่ค่ะภาษาสวัสดีค่ะ
เข้ามาแล้วลองไปดู คุณกันตานี่กันตาหมาดก็มานะคะ อืม คุณสุจิตาสวัสดีแล้ว สวัสดี คุณสุจิตาได้กล่องข้าวไปแล้วใช่ไหม อ่า ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะเออ
ใช่ไหมอ่า
โอเค
แต่ไม่เป็นไรค่ะเรายังมีอีกหลายอย่างเลย
ใช่ อันนั้นก็ อ่ะ ตอบได้ไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าจะเจอสองท่านแรกที่ตอบถูกนะคะ <laughs> อ่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการไตรมาสสองนะคะ ผลประกอบการไตรมาสสองของบริษัททางด้านพลังงานไปเริ่มกันที่
อือฮึ
อ่า บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า Gulf นั่นเองนะคะ
ค่ะ
คุณยุวพินวังวิวัฒน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธาน อ่า ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ Gulf เนี่ย
ค่ะ
ก็บอกว่าไตรมาสสองปีนี้นะคะ มีบริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
จากงวดเดียวกันปีก่อนนะคะ
ค่ะ
ผลประกอบการดีมาก กำไรเพิ่มขึ้นต้อง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ก็แล้วก็มีรายได้รวมนะคะ สามหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสาม ล้านบาท อ่า รายได้รวมก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับงวดเดียวกันปีก่อนนะคะ ทีนี้ทำไมผลประกอบการถึงดีขึ้นเยอะนะคะเพราะว่าเขารับรู้ผลการดำเนินงานของโครงการกัลฟ์ปลวกแดงนะคะ
ค่ะ
หน่วยที่หนึ่งกำลังการผลิต หกร้อยหกสิบสองจุดห้า เมกะวัตต์ ซึ่งมีการ ซี โอ ดี หรือว่าผลิตเชิงพาณิชย์ไปแล้วตั้งแต่วันที่
อือฮึค่ะ
สาม มีนาคมที่ผ่านมา แล้ว
สามสิบเอ็ดมีนาคมค่ะ
สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาขอบคุณมากค่ะคุณกัญญา
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากโรงไฟฟ้าก๊าซ เอส พี พี สิบสอง โครงการที่ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.แล้วก็กลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย รวมถึงนะคะยังมีการรับรู้รายได้นะคะ อ่า แล้วก็กำไรเนี่ยจาก อ่า ไทยคมเข้ามาในไตรมาสนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานลมนะ สามโครงการนะ แล้วก็ รอโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในโอมานด้วยก็เพิ่มเข้ามานะคะ
อือฮึ ค่ะ
อ่ะ นอกจากนี้ อ่า ก็ยังมีโครงการบริหารจัดการท่าเทียบเรือสาธารณะเพื่อขนถ่ายสินค้าเหลวไทยแทงเทอร์มินอลด้วยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผลประกอบการถือว่าดีทีเดียวนะคะอ่า
ดีพอสมควรเนาะ
เอ๊ะ แต่ว่าดูเท่าที่ฉันดูๆนะ
ค่ะ
เหมือน เหมือนบริษัทอื่นเนี่ยรายได้กำไรอะในธุรกิจพลังงานนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงกลั่น ธุรกิจปิโตรเคมีหรือไฟฟ้าเนี่ย
ธุรกิจไฟฟ้าอืม
ก็บางบริษัทก็ลดลงนะอ่า
ค่ะ
แต่อันนี้ดีขึ้นมากนะคะอืม
อันนี้ดีขึ้นเออใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะไปดูกันที่อีกหนึ่งบริษัทดีไหม
ค่ะ
นะคะนั่นคือบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะคะ
อือฮึ
โดยคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของทางปตทนะคะบอกว่าครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะปตทแล้วก็บริษัทย่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทนะคะลดลง
ค่ะ
แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะขณะที่กำไรสุทธินะคะก็อยู่ที่
อืม
สี่หมื่นเจ็ พันเก้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท อันนี้ลดลง
อืม
ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือว่าปีที่แล้วเนาะ
อืม รายได้เขาเนี่ย คุณดูดิ มันลดลงก็จริงนะแต่รายได้รวมนะ
อ่ะ
หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะ
ค่ะ
หน่วยคือล้านล้านบาทนะ
ก็เขารวมบริษัทย่อยด้วยอืมนะคะ
อืม ใช่ อืม
ในขณะที่ไตรมาสสองนะคะ มีรายได้จากการขายเนี่ยอยู่ที่
อืม
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันอ๋อ
เจ็ดแสนอ่า
ขอโทษค่ะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
อ่า
หกสิบห้า ล้านบาท
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกสิบห้าล้านบาทนะคะอ่า
ค่ะ ค่ะ ลดลง สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีกำไรสุทธิ
ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาทนะคะ ลดลง สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อนนะคะ
ค่ะอืม
ก็สำหรับสาเหตุที่รายได้ลดลงเนี่ยก็มาจากกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
กลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีแล้วก็การกลั่น และกลุ่มธุรกิจน้ำมันและการค้าปลีกนะคะ
อืม
ซึ่งมีมาจากราคาขายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเนี่ยลดลง
อืม ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มธุรกิจก๊าซธรรมชาติเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
อือฮึ
นะคะ โดยผลการดำเนินงานของกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นนะคะ ที่ลดลงเนี่ยก็มาจากกำไรขั้นต้นจากการกลั่นหรือว่า
ค่ะ
Market จี อาร์ เอ็ม นะคะ ลดลง
อืม
จาก สิบสามจุดเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลในครึ่งปีแรกนะคะ
ค่ะ
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
อือฮึ
มาอยู่ที่ หกจุดสาม เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล คือลดลงมาเกือบครึ่งนึงเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะ แล้วก็ยังมีรวมผลการขาดทุนสต็อกน้ำมันในครึ่งปีแรกด้วยนะคะ
อือฮึ
ก็มีการขาดทุนเพิ่มขึ้นในส่วนของสต็อกน้ำมันเนาะ
ค่ะ อืม
ในขณะที่กลุ่มธุรกิจก๊าซธรรมชาติค่ะ มีผลการดำเนินงานลดลงจากธุรกิจโรงแยกก๊าซธรรมชาติ
อือฮึ
เพราะว่า
ค่ะ
ต้นทุนค่าเนื้อก๊าซที่ปรับเพิ่มขึ้นตามราคาก๊าซในอ่าวไทยนะ ประกอบกับราคาขายเฉลี่ยลดลงทุกผลิตภัณฑ์เลย
อืม
แล้วก็ปริมาณการขายก็ลดลงด้วยนะคะ ก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยมีกำไรและก็รายได้ลดลง
อือฮึ ค่ะ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันที่บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนกันบ้างนะคะ คุณบัณฑิตธรรมประจำจิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่นะ ก็บอกว่าไตรมาสสองนะคะ มีรายได้รวม หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท
ค่ะ
ก็ลดลงไป สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ก็ลดลงไป สองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ ล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อน อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะไตรมาสสองของธุรกิจโรงกลั่นนะคะ
ค่ะ
ส่วน หก เดือนแรกนะคะ มีรายได้ สองแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ ล้านบาท แล้วก็มีกำไรสุทธิ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
ค่ะ
เพราะว่าตัวรายได้กับกำไรที่มันลดลงเนี่ย คือต้องยอมรับว่าตอนนี้ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์น้ำมันสำเร็จรูปกับน้ำมันดิบ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเนี่ยมันไม่ค่อยดี
อือฮึ
มันปรับตัวลดลงใช่ไหมคะแต่เขาก็มองว่าครึ่งปีหลังเนาะน่าจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะ อือฮึค่ะ
ธุรกิจอโรเมติกเองก็เหมือนกันนะคะ ก็ส่วนต่างราคาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็มองว่าครึ่งปีหลังจะดีเหมือนกันนะคะอืม
ค่ะ อ่ะมาดูกันที่อีกหนึ่งบริษัทไหม
อันนี้ก็ทำโรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีเหมือนกันจะเป็นยังไง <laughs> ค่ะ
อ่านี่คือบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะอืม
โดยคุณภัทรดาสง่าแสงนะคะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่
ค่ะ
สายงานการเงินและบัญชีของทาง
อือฮึ
พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า จี ซี นั่นเองนะคะ บอกว่า
ค่ะ
ไตรมาสสองค่ะ ทาง จี ซี เนี่ยก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
อืม
ที่มีกำไรสุทธิ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีรายได้จากการขายนะคะ
อืม
อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ลดลง
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สาเหตุมาจากราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเนี่ยลดลงนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่ารายได้จากธุรกิจปิโตรเคมีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็ตามนะคะ
อ่า
ก็ส่งผลให้ หก เดือนแรกของปีนี้นะคะ
อืม
ทาง จี ซีเนี่ยมีรายได้รวมอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้า ล้านบาทค่ะ
อ่ะ พักทักทายหน่อยไหม
ได้เลยค่ะ
จริงๆวันนี้เราเล่นเกมนะ แต่รู้สึกว่ามีคนตอบถูกมาแล้ว แต่ว่า
มีไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะคะ
ขอไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะ
อ่า แต่เราเห็นแล้วละ แต่ว่าวันนี้คนเข้ามาเยอะเลยนะคะ วันนี้เราแจกอะไรนะ แจกกล่องข้าว
ค่ะ
ซึ่งมีสี่ท่านที่ได้รับไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ขอสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องสวัสดีทุกท่านเลยนะคะก็
อ่า ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาเนาะ
เข้ามาร่วม ใช่ อ่า
ก็เป็นแฟนรายการเราไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆมาฝาก แล้วก็ปลายปีเนาะเราก็
ค่ะ
มักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไปถึงแฟนรายการเราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ อย่าลืมนะ ใครยังเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่หรือเปล่า อย่าลืมนะ พยายามกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะคะ
คือถ้ายังไม่ทราบคำตอบเนี่ย
อืม
ก็สามารถไปดู
อ่า วันนี้ลองถามก่อนต้อง
ไลฟ์สดย้อนหลังได้
ต้อง
อืม
ย้ำคำถามเนาะ
ค่ะ
คำถามเราคือบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็กโก กรุ๊ป เนี่ย เขาไปลงทุนในโครงการระบบท่อส่งน้ำมัน
อืม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ย เราถามว่า เราถามว่าเป็นการวางท่อส่งน้ำมันจากคลังน้ำมันที่จังหวัดใดไปจังหวัดใด
อืม อืม อืม
ซึ่งใครไม่รู้คำตอบหรือยังไม่รู้คำตอบ ไปดูคลิปย้อนหลังเราได้เราออกอากาศไปเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา วันพฤหัสบดีที่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปดูย้อนหลังได้เลย
เออ เออ คำตอบอยู่ในนั้น เพราะเราอ่านข่าวของ เอโก กรุ๊ป ไปนะคะอืม
ค่ะ
แล้วก็มาตอบ แล้วเดี๋ยวเราจะ
มาดูกันว่าใครถูกต้องนะ
ประกาศในนี้เออ
เราก็จะประกาศผ่านทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ ก็จะประกาศรายชื่อไปเนาะ
<laughs> มีมีคนถามนะบอกว่าคำถามเล่นเกมมีอะไรบ้าง นี่เราทวนให้เราเมื่อกี้นี้นะคะเออ
อ่า
เราทวนให้แล้วเมื่อกี้นี้เออ
ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะก็มีคนทยอยตอบเข้ามาแล้วนะ แต่เรายังไม่บอกนะว่าคำคำตอบนั้นถูกหรือเปล่า
นะ ว่าถูกหรือไม่ถูกอ่า เดี๋ยวเราจะเฉลยให้ฟังผ่านรายการของเรา
หลังจากจบรายการไปแล้วเราต้อง
เอาเหรอเอาเฉลยเลยหลังรายการเราใช่ไหม
ไม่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 จบรายการไปแล้ว ค่อยเฉลย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราก็ให้เล่นเกมต่อเนื่องมาเลยไง
ถึงเมื่อไหร่ดี
อ่าเอาจนจบวันนี้แล้วกัน
อ่าโอเค
<laughs> แต่จริงๆเราให้สองท่านนะเราให้สองท่าน แต่แบบโหมันดิฉันยังอยากได้เลยเนี่ยคุณดูดิกล่องข้าวอย่างเงี้ย
ค่ะ
เห็นว่าคือมันเก็บอากาศดีมากเลยอ่า
ใช่แล้วที่สำคัญสามารถเข้าไมโครเวฟได้ปลอดภัยนะคะอันนี้อ่า
ใช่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 นะคะ
อันนี้ food grade นะคะสามารถเข้าได้อืม
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยได้รับการสนับสนุนมาจาก Eco Group นะคะ
ค่ะ
หนึ่งเซตมีสามกล่องนะ มาแบบหิ้วไปไหนได้เลยนะใส่แพ็กเกจจิ้งมาอย่างดีเก็บความร้อนความเย็นนะคะแล้วต้องตอบกันเข้ามาตอบกันเข้ามานะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ประกาศผลในนี้แหละประกาศผลในนี้แหละให้ทราบกันนะคะ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
กลับมาต่อเนื่องนะคะผลประกอบการของบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนนะคะ คุณกฤษอิ่มแสงประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยก็บอกว่าผลงานดำเนินงานไตรมาสสองปีนี้นะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะปีนี้นะคะ
ค่ะ
มีรายได้จากการขายเนี่ย เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ก็ลดลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราคาขายเฉลี่ยแล้วก็ปริมาณการขายเนี่ยมันลดลง แต่ว่ายังมีกำไรสุทธิอยู่นะ เจ็ดร้อยสาม ล้านบาทนะเฉพาะไตรมาสนี้นะ
ค่ะ
อืม อ๋อ ขออภัยค่ะ คือ อ่า ไตรมาสนี้ขาดทุนสุทธิเนี่ย สองพันสองร้อยสี่สิบห้าล้านบาท
ห้าล้านบาทค่ะ
จากเทียบจาก อ่าช่วงเดียวกันปีก่อนนะ
ช่วงเดียวกันของปีก่อนอ่า
กำไรนะสามพันแปดร้อย
อ่า
ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
อืมก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงแบบของพลังงานเนาะช่วงเป็นช่วงดาวลงมานิดนึง
อ่า คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ราคาผลิตภัณฑ์มันลงมาเยอะมาก
ค่ะ
ทั้งน้ำมันดิบทั้งอะไร
อ่า
แล้วก็ส่วนต่างราคาก็แคบมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าไปดู หก เดือนแรกนะ
ค่ะ
รายได้จากการขายนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท ก็ลดลงไปเหมือนกัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ขาดทุนนะ ขาดทุนนะ หก เดือนแรกนะ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ ถ้าไปดูงวด หก เดือนแรกของปีที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
กำไรสุทธินะ ห้าพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
อืม อ่ะ อีกหนึ่งบริษัทคุณกัญญา
อ่าบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า
อ่า
โอ อาร์ ค่ะ
ค่ะ
โดยคุณวิไลวรรณกาญจนกันตินะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินนะคะของ
อือฮึ
โออาร์
ค่ะ
บอกว่าไตรมาสสองค่ะ โอ อาร์เนี่ยมีกำไรสุทธิ
อืม
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะลดลง
ค่ะ
ห้าสิบแปดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
มีรายได้จากการขายแล้วก็การให้บริการเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปด ล้านบาทนะคะอันนี้ลดลง
ค่ะ
สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นผลมาจากราคาขายน้ำมันที่ลดลงนะคะแต่ในขณะที่ธุรกิจค้าปลีกและ
อื ม ค่ะ
global เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็ส่งผลให้
อืม
หก เดือนแรกเนี่ยทาง
ค่ะ
โอ อาร์ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันเจ็ ร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ
อืมเฮ้ยอ่านมารู้สึกเหมือนมีกราฟใช่ไหมที่เพิ่มขึ้นดีๆอ่ะ
ใช่ ที่เหลือก็จะแบบว่าเป็นช่วงขาลงนะ
ที่เหลือก็แบบมีลดลงบ้าง
อ่า ใช่ ไตรมาสสองเนาะ
อืม
ก็อาจจะเป็นช่วงปกติ
อ่ะไหนไปดูบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ จี พี เอส ซี ซิเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เอ่อคุณวรวัฒน์ทิพยศิรินะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ จี พี เอส ซี เนี่ยก็บอกว่าไตรมาสสองปีนี้
ค่ะ
มีรายได้รวมนะคะ สองหมื่นสามพันห้าสิบหก ล้านบาท แล้วก็มีกำไรสุทธิ สามร้อยเก้า ล้านบาท
ค่ะ
ลดลงค่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ค่ะ
จากช่วงเดียวกันของปีก่อนอ่า
อืม
เพราะว่าอันนี้สาเหตุเนี่ยเขามาจากส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในโครงการไซยบุรีเนี่ยน้อยลงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้ปริมาณน้ำน้อยไงคุณกัญญา น้ำในเขื่อนมันก็ลดลงใช่ไหม มันก็มาปั่นไฟฟ้าได้น้อยลงนะ เพราะฉะนั้นส่วนแบ่งกำไรเนี่ยมันก็เลยลดลง
ค่ะ
แล้วก็ส่วนแบ่งผลขาดทุนจากธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานลมในไต้หวันก็
อือฮึ
ปีนี้เนี่ยไตรมาสเนี้ยมันเป็นขาดทุนไง
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งขาดทุนมาด้วยไม่แบ่งกำไรอย่างเดียวนะ
ค่ะ
อ่า แล้วรวมถึงปีนี้นะคะไม่มีการรับรู้กำไรจากรายการพิเศษจากการปรับโครงสร้างการถือหุ้นธุรกิจแบตเตอรี่ด้วยนะคะช่วงก่อนหน้านี้เขามีการปรับโครงสร้างในกลุ่มของปตท.ตัวธุรกิจแบตเตอรี่ใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าขนาดเล็กหรือ เอส พี พี เนี่ยก็มีรายได้จากการขายไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นอันนี้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวการปรับขึ้นของค่า เอฟ ที เนี่ยมันทำให้ มาร์จิ้น จากการขายไฟฟ้าให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมมาปรับตัวดีขึ้นคือมีทั้งดีและไม่ดีนะคะแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็ลดลงไปนะคะ
อือฮึ ดีอ่าใช่ ก็
แต่ทีนี้เมื่อกี้ไตรมาสสอง
ค่ะ
ถ้าหกเดือนแรกนะคะ หกเดือนแรกปีนี้เนี่ยจะมีกำไรสุทธิ
อ่า
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท อันนี้ก็เพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ก็ถือว่า หก เดือนแรกดีขึ้น อ่า แต่ถ้าไตรมาสสองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอืม
อืมค่ะ อ่ะ ไปปิดท้ายกันอีกสักหนึ่งข่าวนะคะกับการ
อ่ะปิดท้ายแล้วใช่ไหม
เปิดตัวรถมินิบัสไฟฟ้านะคะของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ค่ะ
อ่าโอเค ค่ะ นี่มามินิบัสไฟฟ้าแล้วเหรออ่า
อ่ามินิบัสแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เราเห็นอะไร รถเมล์ไฟฟ้า
รถบัส อ่า
รถ รถ อ่า สี่ล้อเนาะ รถ
ส่วนใหญ่เป็นรถยนต์เนาะ
รถยนต์ไฟฟ้า
อ่า
อ่าขออภัยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรือไฟฟ้า
แล้วก็ จักรยานยนต์ไฟฟ้า เรือไฟฟ้านี่มามินิบัสแล้วเนาะอ่า
อ่า ใช่ ตอนนี้เป็นรถมินิบัสแล้วนะคะ
อ่ะ
โดยคุณบุญนิตวงศ์รักมิตรนะคะ ผู้ว่าการกฟผ.นะคะ
ค่ะ
บอกว่ากฟผ.ค่ะ เปิดตัวรถมินิบัสไฟฟ้านะคะ จำนวน ยี่สิบแปด คันนะคะ
ค่ะ
ใช้งานแทนรถบัสดีเซลที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางนะคะ
อืม
เพื่อเป็นการลดปัญหามลภาวะและการจราจรด้วย
ค่ะ อืม
เป็นการสร้างลำปางเนี่ยให้เป็นเมืองเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยกฟผ.เนี่ยมีนโยบายส่งเสริมนะคะ ให้ลุล่วงด้วยการ เปลี่ยนจากการใช้รถยนต์สันดาปเนี่ยเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะคะเป็นการ
อืม
ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เกิดความคล่องตัวในการจราจรบนท้องถนนที่จังหวัดลำปางด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
โดยรถมินิบัสไฟฟ้าครั้งนี้เป็นการพัฒนาของบริษัท InnoPower จำกัดนะคะอ่าร่วมมือกัน
อ่าบริษัทในกลุ่มกฟผ
อ่าใช่
อ่า
ซึ่งเป็นรถขนาดเล็กนะคะมีค่าเชื้อเพลิงเนี่ยเมื่อเทียบกับการใช้น้ำมันแล้วเนี่ยรถมินิบัสไฟฟ้าคันนี้จะใช้พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงนะคะต่อหนึ่งกิโลเมตรหรือว่าถ้าคิดเฉพาะแค่ค่าไฟฟ้าเนี่ยประมาณที่
ค่ะ อืม อืม
สองบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมอ๋อขอโทษต่อกิโลเมตร
อืม อ่า ต่อกิโลเมตรค่ะ กิโลเมตรอ่า
ใช่ค่ะไม่ถึงสามบาทเลยนะนะคะใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเราใช้รถน้ำมันเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงอยู่ที่แปดบาทต่อกิโลเมตรอ่าก็ประหยัดมาเยอะนะนะคะ
สองบาทเก้าสิบ โอ้โห อืม อืม เยอะสิคุณ
ใช่นอกจากนี้เองนะคะ
อ่ะเทียบง่ายๆสามกิโลเมตร
อืม
เอ้ย
ค่ะ
สามบาทกับแปดบาท
อ่าใช่ต่อกิโลเมตรอ่าใช่ค่ะ
ต่อหนึ่งกิโลเมตรอืม เอ้ยวันนี้ดิฉันเป็นอะไรสับสนทั้งตัวเลขทั้งหน่วยทั้งอะไรนะต้องขออภัยจริงๆ
ก็เพราะว่าวันนี้ตัวเลขเยอะมาก
เออเดี๋ยววันพฤหัสนี้จะสับสนอีกไหมเนี่ยโอ้
อ่าเพราะว่า ใช่เพราะว่า
ขออภัยล่วงหน้านะคะ
วันวันนี้นะคะกับวันพฤหัสเรายังอยู่ที่
อ่า
ผลประกอบการไงตัวเลขอาจจะเยอะไปสักนิดนึง
ค่ะอืม อ่า เยอะมากนะคะ
นะคะ
อ่ะ แล้วก็
อ่ะ ใช
กฟผนี่คือช่วงนี้เขารณรงค์
่ อืม ค่ะ
การใช้รถไฟฟ้าเนี่ยในองค์กรเยอะมากเลยเนาะใช่ไหมเพราะว่าเห็นบอกว่ามีการปรับพวก
อืม ใช่ค่ะ อ่า อืม
รถประจำตำแหน่งของผู้บริหารใช่ไหมเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดด้วยใช่ไหม
ค่ะ อ่าค่ะ ทั้งหมดแล้วใช่ค่ะ
แล้วในอนาคตเนี่ยน่าจะทำอะไรอีกเนาะ
อืม อนาคตเขาบอกว่าก็จะเปลี่ยนรถไงสำหรับที่ใช้ในหน่วยงาน
สำหรับที่แบบ เออ
มาเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน
อืมอืม
นะคะก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะ
แล้วตอนนี้ก็เปิดพวก
อืม
เอ่อ อะไรอ่ะ สถานีชาร์จไฟฟ้า
ค่ะ
มีรถไฟฟ้าแล้วต้องมีสถานีชาร์จด้วยของเขาชื่ออะไรนะ
อ่า
Elex by อี แก ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ยังมีการขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐาน
อ่า ก็ อืม
รองรับการใช้งานด้วยที่บอกก็บอกว่า
นี่ไงก็ตัวนี้ไงสถานีชาร์จไฟฟ้านี่แหละคุณ
Elect อ่า ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ ก็
เดี๋ยวสิ้นปีนี้นะ
อ่า
หนึ่งร้อยแปดสิบ สถานีมาแน่ๆ แล้วก็
ค่ะ
ต้องมีแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันต้องมา
อ่าเคยเข้าไปยัง
อ่า ยังเลย Elexa ดิฉันยังไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าไงก็เลยยังไม่ได้เข้าไปดู
Elexa ไม่ใช่คุณเข้าไปดูศึกษาก่อนได้ไงว่าเอ้ย
อ๋อไปศึกษาได้อืม
แอปพลิเคชันเขาดีไหม แต่อย่าไปจองนะ เพราะยังไม่มีรถไปชาร์จ
ค่ะ ใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวไปทำให้คนอื่นเขาสับสนนะ
เดี๋ยวรอมีรถยนต์ไฟฟ้าแล้วจะเข้าไปใช้บริการ Elexa นะคะ
อ่า ค่ะ ตายแล้ว เฮ้ยวันนี้ วันนี้แบบขอบคุณมากเลยนะ วันนี้คนเข้ามาเยอะมากเลย
ค่ะ
วันนี้เราแจก แจกกล่องข้าวเนาะของ เอโกกรุ๊ป นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เล่นกันสนุกสนุกถามกันง่ายๆเนาะ
อ่ะทวนคำถามอีกรอบหนึ่งก่อนจะจบรายการ
อีเหรอ เราถามว่า
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
เราถามว่าบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ
ค่ะ
เอโกกรุ๊ป เนี่ยเขาไปลงทุนเนาะในโครงการระบบท่อส่งน้ำมันไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม ค่ะ
หรือภาคอีสานเนี่ยเราถามว่าเป็นการสร้างท่อส่งน้ำมันจากคลังน้ำมันที่จังหวัดไหนไปคลังน้ำมันที่จังหวัดไหน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใครหาคำตอบไม่เจอไป ไปฟังย้อนหลังเนาะ
อืม
ในคลิปของวันที่ สิบ สิงหาคมเราอ่านข่าวนี้ในรายการไปนะ
ใช่ค่ะสามารถไปฟังย้อนหลังได้แล้วก็มาตอบอืม
อ่า แต่เราย้ำนะเราย้ำนะว่า สองท่านแรกที่ตอบถูกนะคะ
ค่ะและ
เราให้ไปเลย
และจะต้องยังไม่เคยได้
รางวัลกล่องข้าว
กล่องข้าวอ่า
นะจากในรายการของเรามีมีท่านที่ได้ไปแล้วสี่ท่านนะคะเราส่งไปให้แล้วเรียบร้อย
อ่ะ หมายถึงในรอบนี้ด้วยเนาะใช่ไหมอ่าในการแจ่กรอบนี้นะคะ
ใช่ใช อืมเราเคยแจกมาก่อนนู้นปีที่แล้วนะเออ
ใช่อันนั้นอันนั้นเราไม่นับแล้วก็ให้ไปแล้วรอบนี้เราก็แจกเพิ่มแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ขอรายชื่อซ้ำในรอบนี้นะคะ
ใช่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  ใช่ อืม ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอบนี้เนาะจะมีคนที่ได้ของข้าวไปสิบกว่าคนนะ
ค่ะ
<laughs> เพราะเรามีแบบประมาณสักสิบกว่ากล่องได้นะคะ
แต่ว่าถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ติดตามรายการเราต่อไปได้นะเพราะว่าเราก็จะหาของแบบมาแจกเรื่อยๆนะ
เอาจริงๆนะคุณกัญญาต้องบอกเลยนะดิฉันมีความรู้สึกว่าใครเข้ามาก่อนเนี่ยได้เปรียบเลยนะ
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะคะตั้งเตือนไว้เลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถามตั้งแต่ต้นรายการเพื่อให้ไปหาคำตอบกันนะคะอืม
ค่ะ อืม นะ
งวดนี้
แล้วปลายปีมีรางวัลใหญ่ให้
ถามตั้งแต่ต้น ให้ลุ้นกันอีกใช่ไหมให้ลุ้นอีกเดี๋ยว
ท่านผู้ชมไหมอ่าเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะมีอะไร
ค่อยๆอีกหลายเดือนคุณค่อยๆบอกไปเรื่อยๆ
<laughs> ฉันตื่นเต้นใกล้ปลายปีแล้ว
แล้วอย่าลืมนะคนที่เป็น top fan นะ top fan ของเรานะอ่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีของสมนาคุณแจกให้ตอนต้นปีท้ายปีใช่ไหมอ่าเราอาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆเนาะแต่เราก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่ะก็รอติดตามกันไปเนาะอืม
ขอบคุณขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามรายการของเรานะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่
ค่ะ
ทักทายกันเข้ามาแล้วก็ร่วมเล่นเกมกันเข้ามานะคะ
ค่ะ
สองท่านแรกที่ตอบถูกไปเลยสองเซตนะคะเดี๋ยวเรารีบส่งไปให้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเฉลย ค่ะ
อ่ะวันนี้เราสองคนก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะแต่ว่าก่อนจากกันไปอย่าลืมนะหลายช่องทางของ Energy Time Online แล้วก็
อืม ค่ะ
thainews online dot com นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท energy time online dot com
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท thainews online dot com เรามีขีดตรงกลางด้วยนะ
ค่ะ ค่ะอ่ะแล้วก็มี
แล้วก็ Facebook Fanpage
ค่ะ
YouTube Channel Instagram Twitter TikTok แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะอืม
อืม พอดแคสต์ค่ะ ก็สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะคะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร อัพเวลรถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต